สวัสดี นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักข่าวบ้านนอก นะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ วันนี้นะครับเรา จะพาท่านผู้ชมพาเพื่อนๆนะครับเดินทางมาพักผ่อน นะครับ มามาเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ในเขตอำเภอปากช่องนะครับ นะครับที่นี่ ธาราคาเฟ่เขาใหญ่ นะครับ คาเฟ่นะครับที่ อยู่กลางธรรมชาติแล้วก็ อะไรหลายๆอย่าง นะครับสำหรับ มุมพักผ่อน ครับ ตามธรรมชาติที่ ใกล้กรุงเทพนิดเดียวนะครับธาราคาเฟ่ตำบลขนงพระ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่บรรยากาศในช่วงเช้านะครับ ก็จะมีธารน้ำตกนะครับนะซึ่งน้ำลำธารนี้นะครับจะไหลมาลงไหลลงมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นะครับ แล้วก็ จะไหล ผ่านอำเภอไหลผ่านตำบลขนงพระ นะครับ แล้วก็ลงไปที่ เมืองปากช่อง แล้วก็ตำบลหนองสาหร่ายนะครับ แล้วก็ไหลลงเข้าสู่เขื่อนลำตะคองนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศในช่วง สายๆนะครับของวันอาทิตย์วันนี้ยังไงว่างก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาเที่ยวที่นะครับธาราคาเฟ่เขาใหญ่นะครับที่นี่นะครับมีดีกว่าที่คุณคิดครับ